เดี๋ยวเราเอามีดตัด
ในที่สุดก็ แอนแอนแอนไม่ใช่ อันนี้น้องออสเอาดูก่อน
ไม่
ใหญ่มากอะป้าใหญ่มาก ตัมมี่
อยาว
อันนี้ตัมมี่ตัมมี่ตัมมี่ก่อน เต็ม
พี่โอ๊ตเอง
เอา อันนี้ออสนะครับเฮ้ยเน็ตมัน
เหม็นเน่า
หลุดตัว เป็นสุดที่ตกไปเอาเร็วๆเอา
อ่ะ
จะมาตกไป
ไปหาเรื่องกูเหรอฮะ มาเนี่ย
โอ้ไม่ได้หาเรื่องนี้อ้าว
นี่คือการทรมาน
กินสมุน
เฮ้ยตายตายเลย จมูกนะจมูกเสริมมาสิบชั้น เสริมมาสิบชั้น
เป็นไรครับ
แตก เจ็บมากเลย แต่มันก็เป็นคลิปไร้สาระนะครับ แต่คงไม่มีใครจะดูผมหรอกเพราะผมหน้าตาไม่ดี ไม่อายเจ้ะ
พอแล้ว
ปล่อยเลยโอ๊ย
เฮ้ยอันนั้น
โอ๊ยดูก่อน
ดูสรีระผม
ตัวเองดีกว่ากู
อันนี้ออฟนะครับ อุ้ยน่ารักต้น อันนี้น้องแต่แม่ม ในกระพู้เรา
ไปแล้วจะดู
ไม่ให้ดูนั่นนั้น
เมื่อกี้ตัวเอง ในอีกชั่วโมงหนึ่งไม่ถึงนั้น
เออใช่คนอันนี้โอ้
จริงไง
เออเกิดอะไรถามว่ามันจะรับผู้ไอเกิดต่อไปบุทุ่ม
เกี่ยวไอ้ตัวมันทุ่ม
เออไม่ให้ค่ะเออไม่ให้เออไม่ให้ที่บ้านเลย
เรียกไอ้ตัวมันทุ่มจ้ะ ทำมิวสิกมั้ง ห้า
บ้า
ห้า เอาใหม่ดิหนึ่งสองสามห้า เอาทำแพ้ดิ
ไม่เฮหรอก
ใช่ครับ ห้า
ถ้ากล้าลงก็บ้าแล้ว
เฮ้ยนี่เหมือนแล้วเหรอ เหมือนจน อืม นี่จิ้มไปแล้วนะครับจิ้มจิ้มจิ้ม จิ้มเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครจะเปิดทางนี้
มันยัดเข้าไปแล้วนะครับ เหมือนไหมครับ เหมือนหน้าปัง ใช่หรือ
คุณจะดูมือไหมจะเริ่มจบเหรอ
เดี๋ยวเอาคลิปใหม่